วันนี้ไปทำหมูสามชั้นทอดกระเทียมกันค่ะบอกเลยว่าสูตรนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ ไปทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมีหมูสามชั้นที่เราหั่นเป็นชิ้นบางๆก่อนนะคะ เอามาใส่ในภาชนะแบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงกันค่ะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีผงชูรสค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ จะได้หอมๆค่ะ เวลาทอดออกมานะ อันนี้จะเป็นซอสหอยนางรมค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาใส่กระเทียมนะคะ เป็นกระเทียมที่เราตำนะ ไม่ต้องตำให้ละเอียดมากนะทุกคนประมาณนี้นะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นผงปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยเกลืออีกนิดนึงนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปเสร็จแล้วขยำให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็เราก็จะค่อยนวดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่เรานวดเขาให้เข้าเครื่องกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะพักเขาทิ้งไว้อย่างน้อย 30 นาทีนะคะ ทุกคน แล้วเราก็จะเอามาใส่แป้งทอดกรอบกันค่ะ อันนี้เราก็พักไว้นะคะ 30 นาที เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่า 30 นาทีผ่านไปแล้วเราจะมาใส่แป้งทอดกรอบกันค่ะ อันนี้ก็คือ 30 นาทีผ่านไปแล้วนะ ใส่แป้งทอดกรอบลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลย แล้วเราก็จะขยำขยำนะคะ นวดนวดไปเหมือนเดิมเลยค่ะ ค่อยๆนวดไปแบบนี้นะคะ นวดไปแบบนี้เลยค่ะ ถ้ารู้สึกว่าเขาหนืดเกินไปนะ เพิ่มน้ำได้ค่ะ นวดต่อเลยนะคะ อันนี้รู้สึกว่ายังขาดแป้งอยู่ค่ะ ใส่แป้งลงไปอีกนะ แล้วก็นวดต่อค่ะ ค่อยๆนวดไปค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ายังหนืดอยู่สามารถเพิ่มน้ำได้ค่ะ นิดหน่อยนะ อย่าใส่เยอะค่ะ เราจะนวดให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ทุกคนเห็นไหม แบบนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดได้แบบนี้แสดงว่าโอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดกันเลย ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ใส่หมูของเราลงไปทอดเลยค่ะ ใส่ลงไปทีละชิ้นแบบนี้เลย แล้วเราก็จะค่อยๆทอดไปจนกว่าเขาจะสุกนะคะ ทอดไปแบบนี้ค่ะ หอมน้ำปลามากๆเลยค่ะ ตอนทอดทั้งหอมน้ำปลาแล้วก็หอมกระเทียม เพราะว่าเราใส่กระเทียมเยอะแบบว่าหอมสุดๆไปเลยละค่ะ ทอดไปจนกว่าเขาจะเหลืองจนกว่าจะสุกเลยนะ ทอดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยเห็นไหม กลับด้านด้วยค่ะ แบบนี้เลย สีเหลืองสวยมากๆเลยค่ะ ประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วนะ ตักขึ้นมาเลยนะคะ ตักให้เขาสะเด็ดน้ำมันนะ เอามาพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะทอดแบบนี้แหละค่ะ ไปจนกว่าหมูของเราจะหมดเลยนะคะ หน้าตาที่ทอดออกมาก็จะสีเหลืองสวยแบบนี้เลยค่ะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปหั่นกันเลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้บอกเลยทุกคนว่าอร่อยแล้วก็หอมมากๆเลยค่ะ เอาไปกินกับข้าวเหนียวคือเข้ากันสุดๆไปเลยค่ะทุกคนบอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ อยากให้ลองเอาไปทำทานมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เราหั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปใส่จานกันเลยค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปเสิร์ฟกันเลยนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้ที่บ้านกินเป็นประจำค่ะ แล้วหมดตลอดเลยค่ะ เวลาที่ทำนะคะ คือที่บ้านชอบมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่อยากลองเอาสูตรนี้ไปทำทานนะ เอาไปทำทานกันได้ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังรับชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ